บ้านหิมะ เข้าไปข้างในพุ่น โอ้ย ฮะ หนาวไหมลูก ยี่จุดแล้ว สาวหน่อยเพิ่นเอา snowman มาตั้งไว้ข้างๆจ้ะ ฮะ สวยจังเลยลูกนี่ <laughs> snowman สองโต
สวัสดีค่ะ ทักทายเมื่ออากาศหนาวๆแบบนี้จากเมือง Bergen Norway ค่ะ ขากลับจากส่งลูกสาวไปโรงเรียนอนุบาลจ้าขากลับต้องย่างกลับ เพราะว่ามื้อเช้านี้รถเมล์ติดอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงหนึงจ้าหน้าหนาวหิมะลง ถนนก็จะลื่นจักหน่อยจ้าขาย่างกลับก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศ หิมะสวยๆขาวๆหนาวๆแบบนี้ฝากเพื่อนๆจ้าทะเลตรงนี้ก็คือหม่องที่มนุษย์งมหอยเก็บสาหร่ายนั่นเองจ้าถ่ายภาพให้เบิ่งว่าหิมะหนาส่ำใดจ้า เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมื้อนี้ว่า มีกิจกรรมอีหยังแหน่มาฝากเพื่อนๆกันถ้าติดตามจ้า
ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านจ้า รอบๆบ้านเฮาเนาะนี่จ้ะ ปีนี้หิมะสูงขนาดให้เบิ่ง นี่ แต่ว่ามื้ออื่นฝนก็จะลงแล้วล่ะจ้ะ นี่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 เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าบ้านทางเข้าบ้านเนาะ นี่จ้าพามาเบิ่งมุมนี่ มุมนี้จะเป็น ทางเข้าบ้าน ตักหิมะบักสูงเลยจะให้เบิ่ง นี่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  ลงไป ถนนใหญ่ ให้เบิ่งความสูงของ หิมะจ้ะ นี่พวกเฮา เฮ็ด บ้าน บ้านหิมะจ้ะ นี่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 เดี๋ยวจะจุดไฟ นี่ <laughs> สาวน้อยอเล็กซานดรา เพิ่นเฮ็ดบ้านหิมะเพิ่นจ้ะ นี่นี่นี่พุ่นนะ อุโมงค์หิมะนะคะ บักเลิกเข้าไปพุ่น นะเก่งแท้วะ นี่ บ้านหิมะนะคะ มาเบิ่งฝั่งนี่ อันนี้ของมนุษย์จ้ะ ยะ
Inne inne huset der.
ยะ นี่ อันนี้เดี๋ยวจะ จุดเทียนใส่จ้ะตรงนี้ นี่ บ้านหิมะ เข้าไปข้างในพุ่นโอ้ย ฮะ หนาวไหมลูก กิจกรรมหน้าหนาวของเด็กน้อยจ้ะ นี่ ใส่ ในนี้นะคะ ยี่จุดแล้ว ให้เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้เลยนี่ บ้านเอสกิโม แล้วก็ไฟตรงนี้จ้า นี่นี่นี่ จุดไฟแล้วสวยบ่จ้าสวยบ่จ้านี่นี่นี่ ประมาณนี้นะคะ สวยงามสวยงาม ปีนี้หิมะ Bergen Norway หลายขนาดจ้ะ นี่ สวยจังเลย ฮะ สาวน้อยเพิ่นเอา snowman มาตั้งไว้ข้างๆจ้ะ ฮะ สวยจังเลยลูก นี่ <laughs> snowman สองโตว นอนเฝ้าจ้ะ นี่นี่นี่ น่ารักบ่จ้าน่ารักบ่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ให้เบิ่งกันอีกรอบนึง มี snowman น้อยสองโตวมานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ จะเข้าบ้านกันแล้วจ้ะ หนาวหนาวหนาว
Mhm.
จังไดก็ฝากไว้สำหรับเพจคุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลนะคะ กิจกรรมของบ้านเฮาเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันจ้าเพื่อนๆจ้าให้กำลังใจกันเนาะ นี่ดีแน่บ่ดีแน่ ให้เบิ่งความ สวยงามความตั้งใจของบ้านเฮาจ้ะนี่นี่นี่ ไปละจ้า เข้าบ้านกัน หนาวยัง
Ja.
มาสิฮะดาบ๊าย บาย
Bye bye.
บายค่ะ